สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำนิทานนะคะ โดยการสร้างปุ่มค่ะ ปุ่ม next แล้วก็ปุ่ม back ค่ะ แล้วก็จะมี Action Script ด้วยนะคะ ที่เอาไว้ครอบคลุมเสียงค่ะ อันดับแรกนะคะ มาที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ New นะคะค่ะ จากนั้นเราก็เลือกความละเอียดนะคะ เลือกเป็น Standard นะคะ แล้วก็กด Create ค่ะ ค่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ สิ่งแรกที่จะทำก็คือนะคะ เอารูปเข้ามาใส่นะคะ รูปที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เสียงของเรานะคะ ค่ะ พอเราเอาเสียงเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกรูปนะคะ เอามาใส่ค่ะ ต่อมาก็มาที่ Free Time นะคะ เราจะทำการย่อขยายรูปภาพให้มันพอดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาที่ Windows ค่ะ แล้วมาที่ Scene นะคะ หรือจะกด Shift เอฟ สอง ก็ได้นะคะ ค่ะ มาหน้านี้นะคะ ให้เรากดบวกนะคะ Add Scene เข้ามานะคะ โดยจะเพิ่มเข้ามาทั้งหมด แปด ซีนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาที่ ซีน สอง นะคะ แล้วเราก็ใส่รูปที่ สอง ลงไปนะคะ แล้วก็มาที่ Free Transform Tool นะคะ แล้วก็ปรับขนาดให้พอดีเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงซีนสุดท้ายเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาสร้างปุ่มกันนะคะ โดยมาที่ Insert New Symbol นะคะ เลือกเป็น Button นะคะ แล้วก็กดโอเค จากนั้นมาที่แท็บเครื่องมือ Oval Tool นะคะ แล้วก็สร้างวงกลมค่ะ จากนั้นให้กดกลับนะคะ แล้วก็เลือกเป็นซีนหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะให้เราดึงปุ่มของเราที่เราสร้างมานะคะ แล้วก็ทำการปรับขนาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะมาที่ Property แล้วเราก็จะกำหนดแกน x แกน y นะคะ อย่างเช่นแกน x เอา ห้าหกศูนย์ แกน y เอาสัก สี่สามศูนย์ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรา copy ปุ่มนะคะ โดยการกด copy แล้วมาที่ซีนที่สองนะคะ แล้วเราก็กดวางค่ะ เราจะมาที่แกน x นะคะ เราจะตั้งให้เท่ากับซีนแรกที่เราตั้งไว้นะคะ จะเห็นได้ว่าวงกลมจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับซีนแรกเลยนะคะ จากนั้นให้มาที่ Library นะคะ แล้วก็ดึงปุ่มมาอีกครั้งหนึ่ง โดยปุ่มนี้นะคะ เราจะตั้งให้เป็นปุ่มกลับนะคะ แล้วเราจะกำหนดค่า แล้วเราก็มาเปลี่ยนค่าแกน x แกน y เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ให้เรามาที่ซีนสามนะคะ แล้วก็กดวางเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ทำการปรับขนาดแกน x แกน y เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง แปด ซีนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาที่แถบ Library นะคะ เราจะเห็นคำว่า Link Edge นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกที่หลังเสียงของเรานะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการตั้งชื่อเสียงของเรานะคะ เราจะตั้งเป็น Sound หนึ่ง ไปจนถึง Sound สุดท้ายเลยนะคะ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่ซีนหนึ่งค่ะ แล้วคลิกที่ปุ่มนะคะ จากนั้นมาที่ Property นะคะ เราจะทำการตั้งชื่อปุ่มนะคะ โดยปุ่มที่เราจะตั้งคือ บี ที เอ็น หนึ่ง มาที่ซีนที่สองนะคะ คลิกที่ปุ่ม บี ที เอ็น สอง จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นปุ่มตัวนี้นะคะ ให้เราตั้งเป็น บี ที บี สอง นะคะ เพราะนี่คือปุ่ม next ส่วนนี่คือปุ่ม back ค่ะ ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงซีนสุดท้ายเลยค่ะ เมื่อเราตั้งชื่อปุ่มเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการเขียนโค้ดนะคะ ให้มาที่ หนึ่ง นะคะ จากนั้นให้ add new layer แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น action นะคะ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกขวา ตรงที่เฟรมหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่า action นะคะ หรือเราจะกด เอฟ เก้า ก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับบรรทัดแรกนะคะ เราจะใส่คำว่า stop นะคะ ตามด้วยวงเล็บเปิดปิดแล้วก็ semicolon นะคะ ค่ะบรรทัดต่อมานะคะ ว่า sound หนึ่งนะคะ เท่ากับ new นะคะ Sound หนึ่ง วงเล็บเปิดปิดแล้วก็ semicolon ค่ะ ค่ะสำหรับซาวตัวแรกนะคะ เราจะใช้เป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ซาวตัวต่อมานะคะ จะใช้เป็น ตัวเล็กนะคะ บรรทัดนี้นะคะ เอาไว้ประกาศตัวแปรไว้เก็บเสียงนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ ใส่คำว่า sound mixer นะคะ sound mixer ตามด้วย จุดแล้วก็ stop all นะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ semicolon ค่ะ บรรทัดนี้จะ ใช้เพื่อหยุดเสียง เพื่อไม่ให้เสียงตีกันนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ sound หนึ่ง dot play นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ บรรทัดนี้จะใช้เล่นเฉพาะเสียงที่เราอยากให้เล่นนะคะ ศูนย์ตัวแรกนะคะ คือ เราจะให้เล่นวินาทีที่ศูนย์นะคะ แล้วก็จะให้เล่นซ้ำแค่หนึ่งครั้งนะคะ ต่อมานะคะ btn หนึ่ง dot add event listener นะคะ ตามด้วยวงเล็บ แล้วก็ใส่ mouse event นะคะ ก็ dot แล้วก็คลิกนะคะ แล้วก็ตามด้วย มูหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เป็นฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชัน มูหนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายด้วย void นะคะ บรรทัดต่อมานะคะ เราจะทำการใส่คำสั่งนะคะ ให้ใส่ปีกกาเปิดปิดนะคะ แล้วก็ enter ลงมา จากนั้น จากนั้นนะคะ เราจะใส่คำว่า next scene นะคะ ตามด้วยวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ semicolon ค่ะ แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็จะเป็นการเสร็จของซีนที่หนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทุกคนเขียนโค้ดหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนทำการ copy โค้ดทั้งหมดนี้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ซีนที่สองค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น action นะคะ จากนั้นมาที่เฟรมที่หนึ่ง แล้วก็คลิกขวานะคะ มาที่ action แล้วเราก็ทำการวางโค้ดนะคะ ค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนนะคะ จาก sound หนึ่งเป็น sound สองนะคะ แล้วก็มูหนึ่งเป็นมูสองนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการ copy นะคะ เราจะทำการ copy จากบรรทัดที่ห้านะคะ มานะคะ แล้วก็ทำการวาง แล้วเราก็จะเปลี่ยนจาก บี ที เอ็น สอง เป็น บี ที บี สอง นะคะ แล้วก็จากมูสอง เราจะเปลี่ยนเป็นนูสองนะคะ จากนั้นนะคะ จาก next scene นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น prev scene นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการ copy code นะคะ แล้วเราก็จะนำไปใส่ในซีนที่ สาม ซีนที่ สี่ ซีนที่ ห้า ของเราให้ครบทุกซีนเลยนะคะ ค่ะสำหรับซีนที่ แปด ของเรานะคะ เราจะทำการลบตั้งแต่บรรทัด ห้า ถึงบรรทัดที่ เก้า ออกนะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น btn แปด นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น sound แปด ที่เราลบออกนะคะ เนื่องจากว่าซีนที่ แปด ของเราคือซีนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือมันจะเหลือแค่ปุ่มเดียวนะคะ โอเคค่ะ เราทำการเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เราเสร็จมาได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ที่เหลือนะคะจะเป็นการใส่ motion ต่างๆ ในการ์ตูนในนิทานนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ใส่นิทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็ได้ทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารันดูผลงานกันนะคะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน พี่ใหญ่ซื้อฟางไปสร้างบ้านจะได้ไม่เหนื่อยและไม่หนัก และทั้งสามพี่น้องก็แบกของกลับบ้าน พอถึงชายลูกหมูทั้งสองจึงออกไปวิ่งเล่นว่ายน้ำ ส่วนน้องเล็กก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านจนเสร็จ และไปบ้านลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยฟางก่อน พอเจ้าลูกหมูรีบวิ่งไปหาน้องรองที่สร้าง ส่วนเจ้าหมูทั้งสามตัวต่างก็ปลอดภัยใน ส่วนเจ้าหมูทั้งสามตัว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ